อ้าวขาดเลยเหี้ย
มีเสียงไปด้วยนะเนี่ย ไม่ขาดเลยเนี่ย นี่สีอะไรสีน้ำเงินเหรอ
เออสีน้ำเงิน
นี่ของ bsc10 นะครับ เพิ่งเปิด เมื่อวันนี้ X-rare ใบแรกไปซะแล้ว นี่เป็น ซองเปิดหา x-rare ที่ง่ายมาก
หยิบปุ๊บได้ปั๊บ เฮ้ยมีแค่6ตัวเองนะเนี่ย
ดูใบจะออกเป็นเงาเงาฟอยๆนะครับ ระดับพวก metal rare master rare rare uncommon พวกนี้เยอะเยอะมาก common card มีนิดเดียว common card แปลว่าการ์ดธรรมดามีน้อยจากอันนี้ จะมีพวก uncommon กับ rare master rare เยอะกว่า เปิดง่ายมาก เช้าหมดโอนนั้นจ้ะ มีแค่เอามาลองเอามาแค่กล่องเดียวก่อน มีแค่12เอ้ย12ซอง ตอนนี้เปิดไป1ซองแล้ว เหลือ11ซอง